พบกับรายการ นักรื้ออดีต เรามันสายรื้ออยู่แล้ว เรามันนักรื้ออยู่แล้ว ลุยลุยลุย
Let's go!
มีชิ้นไหนขายไหมพี่
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ซื้อมาเก็บนะ
พอจะมีแบ่งได้สักชิ้นไหมพี่พี่นี่รถขายพันนึงจะต่อได้ไหม
<laughs> ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าซื้อมาสองพันห้า
สวยกว่านี้ไหมพี่
อุ้ยยังยังดีกว่านี้เยอะนะอืมเอาสองพันนะ
สองใบนี้เหรอ
ไหวไหวไหม
สองใบนี้สองพัน
เอาให้เลย
ป้ายโฆษณาแบบนี้ใครมีรับซื้อหลักหมื่นเลยครับ ตอนนี้เรากำลังหาพระอยู่กล่องนึงนะครับ ไม่รู้ว่าใช่กล่องนี้หรือเปล่านะครับ มีกล่องพี่ในนี้มีอะไรไม่รู้
เนี่ยกล่องเนี้ยพี่
น่าค้นหาครับพี่ เปิดกล่องดูครับ ในกล่องมีอะไร เจอภาพเก่านะครับ เดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่า ถ้าเป็นภาพถ่ายก็จะราคาสูงกว่า ภาพพิมพ์ก็จะอีกราคาหนึ่งเลยนะครับ สวัสดีครับ นักรื้ออดีตนะครับ วันนี้เรามาเที่ยว
มุกดาหาร
ระหว่างไปเที่ยวอย่าให้เสียเที่ยว แวะเดินหาของเก่า เจอเฮียคนนึงกำลังแนะนำให้ไปบ้านอีกคนนึงนะครับ
พี่
เดี๋ยวลองไปดูว่าจะได้อะไรบ้าง เจอภาพเก่านะครับ เดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่า ถ้าเป็นภาพถ่ายก็จะราคาสูงกว่า
ถูถูขัดขัดขัดถูขัดถู
ภาพพิมพ์ก็จะอีกราคาหนึ่งเลยนะครับ เป็นภาพพิมพ์ครับใบนี้ ของเก่าที่ซื้อได้แบบนี้ เจอจ่ายจบทันทีครับ
เออ
เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปดูอีกหลังนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกหลังนึงพี่เขากำลังพาขับรถนำไป เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีอะไรบ้างในบ้านหลังนี้ แต่ก่อนพี่หน่อยเคยเป็นพ่อค้าซื้อของเก่าตามบ้านนะครับ ซื้อมาขายไปอ่าพอดีแกย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ก็จะรกๆหน่อยนะครับ แต่แนวนี้ผมชอบครับ เรามันสายรื้ออยู่แล้ว เรามันนักรื้ออยู่แล้ว ลุยลุยลุย
Let's go!
ตัวนี้ อ๋อ อันนี้อันนี้เป็นทองเหลืองครับเป็นเป็นเอ่อเช่นหมาก
ใช่ไหม
ครับ
เออเอาด้วยเดี๋ยวพี่อย่างนี้ซื้อได้
ครับ
นี่ครับโหลจิ๋วโหลแก้ว งานอะไรเห็นเก่าๆชอบชอบเข้าตาซัดหมดครับ ซื้อหมด เรามันสายซื้อมั่วอยู่แล้ว
นี่ไง
ตอนนี้เรากำลังหาพระอยู่กล่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าพี่หน่อยบอกว่ามีพระอยู่กล่องหนึ่งเราก็เลยกำลังรื้อไม่รู้ว่าใช่กล่องนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอพี่หน่อยมาแล้วค่อยถาม ใช่กล่องนี้ไหมครับ
ใช่
ใช่ไหมเออมันแปลกๆอะดูได้นะ แปลกๆอะลูก ส่องได้ชัดของตาเราได้
กองนี้เป็นกองสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นภูเขาเลย เห็นพี่พี่หน่อยบอกว่ามีแผ่นเสียง แต่ตอนนี้เรารื้อไปทุกกองแล้วไม่เจอนะครับ ก็เหลือแต่กองนี้เดี๋ยวต้องลองรื้อดู เหงื่อตกแน่ สรุปหาแผ่นเสียงไม่เจอนะครับ แต่เจอพระอีกกระป๋องนึงก็อย่างนี้ก็ซื้อได้ครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ซื้อซื้อไปในวันนี้นะครับ
ได้เรียบร้อย วันพรุ่งนี้ก็มีนัดกับพี่หน่อย พี่หน่อยจะพาไปซื้อตามบ้านคนรู้จักนะครับ
วันที่สองวันนี้พี่หน่อยพาทัวร์เมื่อกี้ไปบ้านหนึ่งนะครับที่พี่หน่อยจะพาไปแต่ว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่นะครับเห็นเขาบอกว่าออกมาไล่นะครับตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปในไร่นะครับเพื่อที่จะหาเจ้าของบ้านอากาศดีนะครับสำหรับ ที่นี่ลมเย็นดีแถมมีอุ้ยหมาหนึ่งตัวดีนะล่ามเชือกไว้
เดี๋ยวจะไปบ้านพี่เขาเมื่อกี้ไปบ้านพี่เขาพี่เขาไม่อยู่มาทำสวนครับ มาตามถึงสวนเลย แล้วเดี๋ยว พากลับไป มีพี่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาอยู่ข้างหลังเลย อือหือ อันนี้ไฟติดไหมพี่ไม่ติด
เพราะว่า ถ้าบางอันเขาเช่ามาก็ อยู่แถวกระเป๋ากระเป๋านี้ก็มีนะแต่ว่าเอ๊ะ
เนี่ยกล่องเนี้ยพี่
นี่
มีกล่องครับพี่ในนี้มีอะไรไม่รู้น่าค้นหาครับพี่
เปิดกล่องดูครับในกล่องมีอะไรอ้าวเฮ้ยนิ้วบังกล้องในกล่องมีกระเป๋าต่อไปเปิดกระเป๋า
มีอะไร
ในกระเป๋าจะมีอะไรในกระเป๋าในกระเป๋ามีกระเป๋า
กระเป๋า
เปิดกระเป๋าที่อยู่ในกระเป๋าจะมีอะไรมีกระเป๋าอีกทีหนึ่ง
ไม่มี
หยิบนาฬิกาออกจากปลาเก๋าพอแล้วงามไส้
เหลือแล้วพี่หน่อย
เอาแล้ว
อุ้ย
นี่เจอแล้ว
อะไรอ่ะ
นี่ครับพี่รื้อให้อยู่ครับ
กล่องเข็มขัดหน้าพระเครื่องวันนี้ก็พอได้ซื้อได้นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวนอนอีกสักคืนนึงพรุ่งนี้พี่หน่อยบอกจะพาไปเที่ยวไปเที่ยวไหนเดี๋ยวเราพรุ่งนี้ดูกัน วันที่สามเดี๋ยววันนี้พี่หน่อยจะพาไปร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับตกแต่งด้วยของเก่าเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะครับว่าของแต่งที่เขาแต่งนี่จะขายไหม
นี่ฝนตกตลอดทางเลยครับ
ครับ
ดีนะพี่หน่อยพาทัวร์
แต่ไม่ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ครับวันนี้ฝนตกครับ
พี่หน่อยเป็นซื้อมาขายไปสมัยก่อนเลยซื้อซื้อของตามบ้านเลยเมื่อเท่าไหร่นะพี่เป็นสิบปีแล้ว
ก็ มากกว่าสิบปีครับ
มากกว่าสิบปีกว่าสิบปีครับที่เดินหาซื้อของตามบ้าน วันนี้เป็นคนพาเราไปซื้อ
อ่ะถึงแวว
มากับฝนเลยฝนลงเม็ดแล้วตอนแรกนึกว่ามาต่างประเทศแล้วลองดูดิ feel แบบโอ้โหใช่เลยนึกว่าอยู่เท็กซัสนี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝนตกพอดีเลยไป
ตอนนี้พี่หน่อยก็เข้าไปเจรจากับเจ้าของร้านอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับว่าร้านแต่งเป็นแบบไหนแล้วจะมีของอะไรที่เราซื้อได้บ้างลุยลุย
คุย
Let's go!
นี่เจอเจ้าของแล้ว สวัสดีพี่
ครับผม
พี่นิรุตพี่นิรุต
ครับสวัสดี
เออตอนแรกไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหนแต่พอเจอพี่นิรุตบอกรู้จักกันเพราะว่า อยู่ในกลุ่มพวกเล่นของเก่าเหมือนกันอะไรเงี้ยครับบังเอิญบังเอิญ อันนี้เขาเรียกว่าแต่งสไตล์ไหนครับพี่
ว่ามันรวมๆนะจะพูดยังไงล่ะกระลาดหรือเปล่าหรืออะไร
ออกแนวแนวแบบเครื่องมือช่างใช่ไหมครับพี่
เห็นมีงานเหล็กเยอะเลยนะ
งานเหล็กนะส่วนมากผมชอบงานเหล็ก
อืมส่วนตรงฝั่งนู้นนี่จะเสร็จเมื่อไหร่อะพี่
น่าจะปีหน้า
อืมเปิดอย่างเป็นทางการหรือเปล่าพี่หรือว่าเปิดแล้ว
เรื่องเปิดนะยังยังยังไงนะมันยังไม่รู้ว่าจะเปิดอะไรนะแต่มันเป็นแต่มันเป็นความชอบส่วนตัวมากกว่า
ฝั่งนู้น อ๋อแต่ฝั่งนี้คือเปิดอยู่แล้ว
ครับเปิดอยู่แล้วตรงนั้นก็มันยังมีอีกหลายรายการนะ
เป็นแนวไหนนะพี่
ฝั่งนู้นเท็กซัสนะ
อ่าเป็นเท็กซัสมุกดาหารเลยนะครับ
ตั้งใจเป็นให้เป็นเมืองคาวบอยนะครับ
อีกหน่อยเลี้ยงม้าไหมพี่
มีมีมีทุกอย่างครับพวก้สัตว์ครับก็จะลงสัตว์ด้วยไงพวกนกกระจอกเทศพวก
เอาแล ว โอ้โห
พวก
จัดเต็มเลยดิพี่อย่างเงี้ย
ครับก็ก็อย่างละเล็กละน้อยนะ
นี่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 
ไอ้
เดี๋ยวไปดูชิ้นไหนที่พี่นิรุตแบบชอบที่สุดแบบแบบรักมากเลยชิ้นเนี้ย
แบตรักมากเหรอ
อ่า
อืมมันน่าจะไม่ถึงขนาดนั้นนะมันน่าจะครับครับมันน่าจะรวมๆนะจริงๆมันชอบทุกอย่างนะถ้าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยนะเหรอน่าจะเป็นตัวที่ทำขึ้นมานะถ้าถ้า
เก็บมาแล้วชอบเลย ตัวที่พี่ทำเองเหรอ
ครับผมถ้าถ้าจะพูดถึงมันก็น่าจะเป็นตัวนี้นะดูน่าจะได้อารมณ์หน่อย
อันนี้คือชิ้นที่พี่นิรุตรักที่สุด
น่าน่าจะ
อันนี้คือสร้างเองเหรอพี่หรือว่าไง
ครับสร้างหมายความว่าเอามาประกอบต่อกันนะนะ
ไอ้พวกนี้คือมันคนละชิ้นกันหมดเลย
ครับคนละชิ้น
คือเอามาเชื่อมต่อกันเลยพี่
ครับผม
เหมือนตัวแบบเปิดเครื่องจักรเปิดแล้วเครื่องจักรทำงานเลยนะ
เข้ามา ใช่
พวกนี้ก็คือพวกป้ายโฆษณาหรือพวกเทอร์โมสมัยก่อนเนาะ
ครับผม
มีชิ้นไหนขายไหมพี่
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ซื้อมาเก็บนะครับ
พอจะมีแบ่งได้สักชิ้นไหม
<laughs>
สักชิ้น
ยังยังยังจะซื้อมาเพิ่มอยู่นะมาเพิ่ม
อย่าซื้อมาเพิ่ม
ครับ
ขอแบ่งสักชิ้นไหม
ซื้อไม่เลิก
ยังยังยังไว้ก่อนไว้ก่อน <laughs> อยากได้อยู่อยากได้เพิ่มเนี่ย
แข็งเลยแข็งเลยพี่นี่รู้แข็งเลยฮะ
<laughs> มันก็ยังไม่ถึงตัวถึงขั้นตัวลึกอะนะ
เป๊ปซี่นั่นราคาประมาณเท่าไหร่พี่อย่างเทอร์โมตัวสีแดงนั้น
แต่ ตัวนี้เอาต้นไม้แลกกันมานะผมก็ไม่ไม่ผมก็ไม่รู้ราคาแต่
ต้นไม้แรก ต้นไม้มูลค่าเท่าไหร่พี่
ต้นไม้ต้นหนึ่งก็ประมาณสามหมื่นต้นไม้ใหญ่นะ
เอาต้นไม้ราคาสามหมื่นไปแลกกับเทอร์โม
ครับ กับไอ้ป้ายนี่แหละ
ตัวนั้นเฉพาะตัวเป๊ปซี่ตัวเดียวเหรอครับ
ใช่ครับผม
และกรีนสปอตนั่นตัวเท่าไหร่พี่
ตอนนี้ก็แลกแลกต้นไม้มาเหมือนกัน
แลกต้นไม้มาเหมือนกันนักสะสมก็แลกกันไปแลกกันมาอย่างเงี้ย
ครับ ครับเขาก็อยากได้ต้นไม้เราก็อยากได้ป้ายไงเลยลงตัวเลย
เดี๋ยวไปดูว่าเดี๋ยวจะได้ซื้ออะไรบ้าง
<laughs> ครับ
ป้ายพี่ก็ไม่ขายแล้วเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้จะเหลืออะไรให้ได้ได้ซื้อบ้าง
ครับผม
ข้างในเมื่อกี้เห็นมีแวบๆ
อืมดูอ่ะตัวไหนไปได้ก็
อันนี้เป็น อันนี้เป็นรูปเก่า
รูปรูปถ่ายนะเสียดายตรงนี้น้ำมันกินไปหน่อย
รูปถ่าย
ตอนแรกๆมามันยังสภาพดีอยู่นะ
อืมโดนน้ำไปแล้วนี่
อ่าผม ผมก็เก็บไม่ดีเท่าไหร่
อันนี้เป็นลาดดำเนินนะโหเลยรถโบราณนี่อนุสาวรีย์
ซูมให้เห็นนี่หน่อย
สุดหรออนุสาวรีย์อือหือเฟียส โอ้โหแต่ละคันนะ โอ้โหพกเต่านี่จอไข่จอไข่อย่างมัน
Oh my god.
นี่ไงนี่เฉลิมไทยนะผมเข้าไปดูในโทรศัพท์แปดสิบปีแล้วนะ
เสียดายรูปมันจะเสียไปหน่อย อันนี้ขายเท่าไหร่พี่เออถามซื้อเลยถามซื้อเลยสดๆจะต่อดีไหมนะอืมเสียดายตรงนี้นะ
อ่า เอาเอาพันหนึ่งพันหนึ่งแล้วกัน นี่ไงมันจะจางๆอ้าว
ไม่สวยอย่างเดียว
ตัวนี้มันโดนน้ำนะ แผ่นยาวหน่อย
เหลือเท่าไหร่พี่ลดเหลือเท่าไหร่
อยากต่อแล้วเอาแปดร้อยเอา
อ้าวแปดร้อยจบแปดร้อยอ่ะได้หนึ่งชิ้น
เอาไป ครับผม
หนึ่งชิ้น
จริงๆไม่ใช่แนวเท่าไหร่นะ
ครับนักรื้ออดีตพามารื้ออดีตต้อง
ครับเอาทุกอย่าง
ซื้อของติดมือไปพี่
ครับผม
ป้ายสังกะสี ใบจิ๋ว ไปลองดูสองชิ้นนี้หน่อย เท่าไหร่พี่อ่ะ อ่า
เอาเอาเลยได้เท่าไหร่จริงๆก็ซื้อมาแพงไงล่ะเอาที่เราไปได้ก็แล้วกันเนาะ
อันนี้สมัยก่อนซื้อมาเท่าไหร่นะพี่
ครับ สองพันห้านะไม่น่าเชื่อเลยนะว่าซื้อมา
Oh my god.
สวยกว่านี้ไหมพี่
สองพันห้า อุ้ยยังยังดีกว่านี้เยอะนะ
อ๋อนี่มันสนิมมันกินเยอะ
ครับ ใช่ผมคือผมไม่ค่อยสนใจไงผมก็ไปตากฝนตากอะไรอันนี้ก็สภาพก็สวยนี่
อืม แต่สภาพนี้แล้วตอนนี้ด้วยราคาก็นะ
น่าจะลงอยู่นะ
ลงไปเยอะแล้วพี่แต่สภาพมันมันสนิมมันกินเยอะ
ครับ แต่แต่จำได้แม่นเลยว่าซื้อมาสองพันห้าอันนี้เหมือนกันละ
ใบนี้พี่ รักเล็กน่ารัก
ครับ
เท่าไหร่พี่อันนี้
เอาเอาที่ไปได้ก็แล้วกันเนาะ
เออเอาราคาพี่ตอนนี้แล้วกัน
มันพูดยากนะเราก็ไม่รู้ว่าเขาซื้อขายกันยังไงนะ
พี่ลองบอกมาเดี๋ยวผมไม่ไหวผมต่อพี่เองเดี๋ยวผมสวนเลย
เอาเลย เอาสองใบนี้เอาสองพันนะ
สองใบนี้เหรอ
ไหวไหวไหม
สองใบนี้สองพัน
เอาให้เลยสองพัน
เอาพี่จัดดิ
เอาไปเพราะว่าไม่ได้เก็บแล้วล่ะ
อ่ะจบไปอีกสองชิ้น
คือคือคือไม่ได้ซีเรียสมากนะอ่าคือเรา
อ่าอันนี้ถือว่าพี่นิรุตแบ่งให้เลยเนี่ยขาจักรอะไรเงี้ยพี่ขายไหม
ครับแบ่งให้กันแล้วกัน อุ้ยตัวนี้ยังไม่ได้ขายครับ
เก็บใช่ไหม
ครับผมตัวนี้ได้มาจากยโสธร
ฝนเริ่มหยุดแล้วมั้งเดี๋ยวไปดูข้างนอกเลยไหมเผื่อมีอะไรได้ซื้อเมื่อกี้เห็นมีป้ายอยู่พี่
อากาศเป็นใจและให้เราเสียตังค์
อันนี้ป้ายได้ร้านยามาเหรอพี่
ใช่ครับธาตุพนม
สีพัด โอสถตอนนั้นเหมาร้านมาหมดเลยพี่
มันเขารื้อบ้านพอดี
อ๋อก็เลยซัดป้ายมาเลย
ครับ ครับเอาทุกอย่างนะ แต่ก่อนไปซื้อของก็เอาทุกอย่าง
<laughs> ซัดทุกอย่าง
ตัวนี้นี่อยู่อยู่บ้านวันวันบ้านใหญ่นี่แหละปราสาทพาณิชย์ แต่ตัวนี้จะจะดูดูไม่มันเท่าตัวนี้เท่าไหร่
อืม อันนี้เท่าไหร่พี่อ่าถามซื้อเลยเอา
ตัวนี้เก่านะตัวนี้เอา
ซื้อ ถ้าเป็นพวกป้ายติดก็ยังเฟี้ยวอยู่อันนี้ป้ายเขียน
อืม
เขียนมือ
เขียนแต่ก็แตกรายงานแล้วนะ
สีแตก
ไม่เก็บอันนี้ยังไม่ได้ชอบเท่าไหร่
ได้ อันไหนไม่ชอบส่งให้น้องเลยพี่อ่า
ใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่นะ ไม้แผ่นเดียว
เออจิงจก
เอาพันห้า
ไม่ค่อยถูก
เป็นไง
อ้าวได้พี่
เอา
ยังไม่มีอะไร
ส่วนนี้ยังไม่ถูกตาเพราะว่าจะรื้อออก
อ่าเดี๋ยวไปดูตรงอื่นต่อครับมีสามตัวครับเท่าไหร่พี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตังค์หรอกเอาเลย
เอาเอาพี่
ไม่เอาไม่เอา
สักหน่อยนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
โห
ครับเอาไปซักเอา
อันนี้พี่นิรุตให้ฟรีอีกกางเกง
<laughs> ป้ายขาว
นี่
เอ็ดวิน
คนถ่ายอยากได้
จริงๆจริงๆมันมีเยอะอยู่นะไม่รู้เก็บไว้ไหน
พี่นิรุตให้มาฟรี
<laughs>
โอ้โหขอบคุณมากครับพี่
เดี๋ยวมาครับผมมางวันหน้าเดี๋ยวหาให้เยอะอยู่ เยอะเลยครับ
นะนอกจากจะลดแรกแล้วยังแจกแถมอีก พวกนี้มีแบ่งไหมพี่
มันไม่ซ้ำนะถ้าซ้ำก็คือตัวนี้แหละจะซ้ำหน่อย
ไม่ซ้ำ ไปกี่บาทพี่
มันมีน้ำเลยนะ
มีน้ำมันอยู่ด้วย
ตกใบละร้อยนะอเมริกานะตัวนี้
ใบละร้อยเนี่ยพี่ ซ้ำ
อันอันนี้ได้นี่อันนี้ ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ค่อย
อ่าใบเท่าไหร่พี่
ยังไม่โดนร้อยนึงอ่ะ
อ่าใบละร้อย
ครับ
จัดไปสองใบอันนี้พี่
ถ้าถ้ามันซ้ำไม่ยากหรอก
เนี่ย
ตัวนี้น่าไม่น่าซ้ำนะ ตัวนี้
มันซ้ำยี่ห้อเดียวกัน มีไหนซ้ำไหมพี่
นี่ซ้ำนี่มีน้ำด้วย
ใบเท่าไหร่พี่
ใบละห้าร้อยบาท
ห้าร้อย ห้าร้อยเอาไว้ก่อน อ่าวันนี้ของที่ได้มานะครับที่พี่นิรุตแบ่งให้ ติดมือกลับบ้าน
ไงโอ โอนติน
พวก ป๋องน้ำมันพี่บอกมีโอนตินอีกใบนึง
ไม่มีฝานะ
โอนตินไม่มีฝาเท่าไหร่นะพี่
ร้อยหนึ่ง
อ่ะสำหรับพี่ต้องซื้อ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่นิรุตที่แบ่งของอะไรให้อ่าได้ติดไม้ติดมือครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผม ครับผม
ครับครับ
พี่หน่อยพาทัวร์ไปเจอพี่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะครับให้กระป๋องแป้งมาฟรีอีกสองกระป๋องแล้วก็นี้ครับใบนี้ยอดแผ่นนี้ให้เป็น
สุด
number one ของทริปนี้เลยครับพี่เขาให้แป้งเปิดตัวมาจริงๆแล้ว
แผ่นนี้
นักสะสมตามหากันหลายคนงานลึกๆภาพแบบนี้ใครมีมาขายได้นะครับรับซื้อหลักหมื่นสวย
ครับ ส่ง
Oh my god.
ๆระหว่างเดินทางกลับบ้านนะครับก็เจอบ้านหลังนึงอ่าแกบอกมีกระป๋องใส่ของอยู่ไม่มีปัญหาครับเทของออกจัดมาครับหลักร้อยใบนี้สวยๆซื้อหลายๆร้อยนะครับ
ของใส่อะไรจะมอย
ใส่พวกถุงพลาสติก ถุงกระดุมน่ะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ตั้งแต่เอ็น
ที่เมื่อก่อนพวกเราใส่เนาะ
ตั้งแต่เอ็นได้ออยอะน่ะ
เมื่อกี้เจอกระป๋องหลักร้อยนะครับมาอีกบ้านนึงใบนี้เป็นกระป๋องจิ๋วแบบนี้สวยๆซื้อ หนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับเฮียบอกไม่ขายไม่ขายใส่ลูกแก้วเฮียถามลูกให้หน่อยครับจะให้เท่าไหร่ผมให้พันหนึ่งครับอ่าเดี๋ยวเอาลูกแก้วออกขอบคุณครับเฮีย
Oh my god.
บ้านสุดท้ายปลายทางก่อนถึงกรุงเทพเจอเตารีดรุ่นเก่าเก่าเก่าแบบนี้อายุเยอะเก่ามากแต่ราคาจริงราคาไม่แพงนะครับ
นะครับ สวยๆหลักร้อยจนถึงพันนะครับ
ห้าสิบเจ็ดปี
ห้าสิบเจ็ดปี
แต่จริงๆเขาใช้ก่อนนะรุ่นเนี้ย
แต่อันนี้
ต้องใช้ไปก่อน
อันนี้แปดสิบกว่า
สำหรับวันนี้ก็ขอจบรายการนักรื้ออดีตเพียงเท่านี้นะครับก็จะขอบคุณมากถ้าทุกท่านช่วยกด subscribe กดติดตามฝากกดแชร์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็
ถ้าใครมีของเก่าอยากติดต่อกับทางเราส่งภาพมาได้ตามช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
และคลิปต่อไปเราจะไปรื้ออดีตที่ไหนติดตามกันด้วยนะครับ